จุดนี้เป็นบริเวณหน้ามัสยิดที่น้ำท่วม เป็นประจำทุกปีถ้าหากว่ามีฝนตกนะครับ
เนื่องจากฝนตกหนักเมื่อวานตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับเมื่อคืนนี้ตกต่อเนื่องกันทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ในพื้นที่หมู่ 2บ้านน้ำลัด
ครับ
ตำบลสำนักแต้วตั้งแต่ กลางดึกเมื่อ 2 นาฬิกาเมื่อคืนครับมีประมาณ 50 ครัวเรือนครับประมาณ100 กว่าคนครับที่น้ำเข้าบ้านเมื่อคืนครับมีการส่งสัญญาณกันตั้งแต่ เหนือคลองนะครับก็มีการประสานงานกัน ในพื้นที่ก็ได้ประกาศเสียงตามสายแล้วก็ให้ชาวบ้านเตรียมขนย้ายทรัพย์สินออกนอกพื้นที่ไว้ที่ปลอดภัยครับยังไม่มีรายงานความเสียหายในพื้นที่เลยครับตอนนี้
ครับตอนนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาช่วยเหลืออย่างไรบ้างเลยครับ
ก็มีทหารค่ายเสนานารงค์นะครับมากันหลายสิบนายนะครับแล้วก็มีอบต.สำนักแต้วนะครับเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้าน ขนย้ายสิ่งของในพื้นที่แล้วก็มีชุดชลบอปรเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ครับน้ำท่วมในครั้งนี้ถ้าหากว่าเทียบกับปีก่อนๆมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
หมู่ 2บ้านน้ำลัด ทุกๆปีน้ำจะท่วมทุกปีแต่ว่าเว้นมา2
ครับ
ปีแล้วครับที่ไม่ท่วมมาปีนี้ก็ ระดับน้ำก็ ยังคง ไม่น่าไว้ใจครับถ้าเกิดว่ามีฝนตก ที่ต้นน้ำนะครับน่าจะมีน้ำท่วมเพิ่มขึ้นแต่ดูสถานการณ์แล้ว ถ้าฝนไม่ตกช่วงบ่ายๆน้ำคงจะลดครับ
ผมไม่รู้ว่ามันตกตรงนี้แล้ว เราเห็นน้ำเริ่มท่วมตั้งแต่กี่โมง
ก็เที่ยงคืนนะคะ
ตอนเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
ที่บ้านได้รับผลกระทบเยอะไหม
เยอะค่ะ ด้านล่างก็น้ำเต็มหมดเลยค่ะแล้วก็ต้อง อพยพก็ขึ้นย้ายอยู่ชั้นสอง
มีทรัพย์สินได้รับความเสียหายไหม